ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกม Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน ซื้อคูปองเกม One Punch Man ได้ถูกกว่าในตัวเกมเติมได้ทั้งผ่านไลน์และเว็บไซต์ เติมผ่านทางเว็บไซต์สามารถผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนกันเลยทีเดียวนะครับผม เพียงทักไปที่ ไลน์ แอท Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมแล้วก็อยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ สองหนึ่งศูนย์ นะครับผมก็ยังเล่นอยู่นะเกมนี้ผมก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆเลยถึงแม้ใครจะเลิกไปก็แล้วแต่ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับโอเคครับก่อนอื่นเราเข้าไปดูอันดับพลังแล้วก็น้องๆที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์กันก่อนเลยกันแล้วกันนะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ สองหนึ่งศูนย์ นะก็รวมตั้งแต่รู้สึกจะเป็น สองร้อยสี่ ไปเลยยาวๆเลยนะถึง สองร้อยสิบ กว่าหรือ สองร้อยยี่สิบ ผมไม่แน่ใจนะแต่ก็รวมกันมาหลายรอบแล้วนะครับผมอันดับหนึ่งก็เป็นลุงเองนะครับผมพลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะอันดับสองแห้วน้อยนะแห้วน้อยนี่ก็มาจากเซิร์ฟ สองศูนย์สี่ นะครับผมก็มารวมกับเซิร์ฟ LUNG YUT นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับผมพลัง หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านนะครับผมก็ตอนนี้ประกาศขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมของดองกล่องเศษสากลเนี่ยสามารถขึ้น เจ็ด ดาวได้เลยนะใครสนใจที่จะซื้อไปทำคอนเทนต์ก็ทักมาที่เพจ LUNG YUT ได้เลยนะครับผมส่วนอันดับสามก็เต็มคาราเบลนะครับผมอันดับสี่อันดับห้าก็กิว LUNG YUT หมดเลยนะครับผมจานวาซาบิพลัง เจ็ดสิบห้า ล้านนะ LUNG YUT ก็เล่นให้อยู่นะครับผมดันเรื่อยๆเลยนะสำหรับ ไอ ดี จานวาซาบินะครับผมก็เล่นกันตั้งแต่ก่อตั้งเซิร์ฟมาเลยนะครับผมโอ้โหยาวนานมากๆนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนวันนี้เนื้อหาของเราก็
この星に俺と戦える生命体がいたか。
คือเมลชากาตัวนี้เลยนะครับผมเราจะมารีวิวกันนะฮะก็ก่อนอื่นนะครับผมขอไปดูก่อนเลยขอไปดูก่อนเลยนี่ครับผมห้าดาวม่วงครับห้าดาวม่วงนะครับผมมันจะเพิ่มใบเพิ่มสตันถาวรนะครับผมแล้วก็มันจะยกเลิกสถานะเอ่อละเว้นความเสียหายไม่ย่อท้อนะครับผมก็เป็นความสามารถของอ่าโล่ของเกริวนะครับผมก็เหมือนกับมาปลดโล่ของเกริวนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพื่อนร่วมในทีมแนวแถวแนวนอนเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์คุ้มกันเอฟเฟกต์อะไรล่ะเอฟเฟกต์คุ้มกันนะครับผมก็คือแถวเดียวกับมันน่ะจะได้กันใบกัน stun นะสี่ดาวธรรมดามันจะกันเฉพาะใบนะครับผมถ้าเกิดห้าดาวขึ้นขึ้นห้าดาวปุ๊บก็จะกันใบกัน stun แบบนี้เลยครับแบบเดียวกันกับห้าดาวม่วงเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมทำห้าดาวม่วงมาเพื่ออะไรนะฮะมันไม่มีอะไรแตกต่างกับ ห้าดาวธรรมดาเลยนะทุกคนถ้าเกิดมันเป็น bug ของการที่ จี เอ็ม เขียนผิดอะไร skill ยังไงก็ยังไงน้องๆคอมเมนต์บอก LUNG YUT หน่อยนะว่าห้าดาวม่วงมันเพิ่มอะไรนะครับผมอันนี้คือมันเป็นเหมือนเหมือนกันกับห้าดาวธรรมดาเลยนะครับเออส่วน ulti นะครับผมถ้าเกิดขึ้นอาวุธ อันนี้ครับไอเทมเฉพาะก็จะได้ฟื้นสองตัวนะครับผมก็คือจะได้ฟื้นขึ้นมาสองตัวนะครับผมกลับสู่สนามรบอีกครั้งสองตัวนั่นเองถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ทำอาวุธมันก็จะกลับสู่สนามรบหนึ่งตัวนะครับผมฝ่ายตัวเองหนึ่งตัวถ้าเกิดทำอาวุธมันก็จะเป็นฝ่ายตัวเอง
この星に俺と戦える生命体がいたか。
สองตัว นะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมส่วน skill ธรรมดาก็นั่นแหละงั้นเลยนั่นนั่นเลยนะฮะโอเคโอเคเรามาดูกันนะครับผมไอเทมเฉพาะสี่ดาวตราเฉพาะตันเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ใส่เป็นเซตเกราะพลังไฟนะครับผมก็ เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับผมการ์ด buff ก็ตันเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นการ buff เพิ่ม critical นะครับผมเพิ่ม damage critical หกสิบเปอร์เซ็นต์เสริมที่เป้าหมายหลักคือเป้าหมายหลักก็จะโดน damage critical ไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับใส่แผ่นอะไรบ้างก็ผมใส่แผ่นเป็นแผ่นแทงทะลุเวลเจ็ดนะครับผมแผ่นแทงทะลุเวลเจ็ดนะครับผมสองอันแผ่นกำลังแผ่นกำแพงแข็งหนึ่งอันนะครับผมเออก็เน้นพลังซะส่วนใหญ่นะครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นแผ่นแผ่นแทงทะลุกับแผ่นกำแพงนะครับผมเออทุยมันจะเป็นแผ่นทะลุกับแผ่นกำแพงนะครับผมถูกแล้วนะฮะเออโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเลือดยี่สิบห้าล้านนะตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับผมพลังโจมตีนะครับผมอยู่ที่หนึ่งล้านสี่นะครับผม damage คิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอัตราคิสี่สิบสองนะครับผมเดี๋ยวเราไป test damage กันดูเลยนะครับผมว่ามันเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนนะครับผมผมขอไปจัดกับผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้งเหมือนกันนะถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งเหมือนกันนะนาเชนะครับผมก็อยู่กับผมตั้งแต่เล่นแรกๆนะครับผมสร้าง ไอ ดี มาก็เล่นมาด้วยกันเลยนาเชก็ยังคงใช้ชื่อเป็นนาเชเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู damage ของเมลสกาดของเรากันก่อนนะครับจะเป็นเมทัลไนท์ได้เปิดก่อนนะครับผมมา
ミサイル発射。
อีซอยดูฮอสโซอาปาปาแบม <laughs> สองล้านเก้าแสน damage ครับผมแล้วก็ตามด้วยคลื่น super telekinetic เลยครับผมไปฮะแล้วก็ฮายาคูครับผมขวานสับอันนี้แค่ไล่ ulti นะทุกคนแค่ไล่ ulti ก็หกสิบล้านแล้วอะครับ โคตรแรง แบมไปอีกทีหนึ่งครับผมสามล้าน damage นะครับผมคำสั่งทำลายของทางฝั่งเกียโรเกียโรของนายเชครับผมมาฮะรัวแขนอนละมานแปดปาดมาหนึ่งทีครับผมกระมือบักครับผมติด stun ติดบทขยี้สามตัวฮะติด stun แล้วติดบทขยี้สามตัวด้วยนะครับผมคือ super telekinetic ไปนะฮะจังหวะนี้ลาละฮะทั้งกระหน่ำเหลืองทั้งกระหน่ำแดงครบถ้วนกระบวนความเลยนะครับผมนี่ครับเกียโลใบอีกหนึ่งทีครับแล้วก็จังหวะนี้ขว้านซับในตำนานโบเข้าไปสี่ร้อยสี่สิบแปดล้านโอ้โห
早く早く殺そう。いいと思うよ。
โอ้โหสับแรงสะท้อนแรงนะครับผม สับแรงก็โดนสะท้อนแรงครับผมเรียบร้อยเคาะมาครับตอนนี้เราเหลือเมลตัวเดียวนะตีเนี่ยหมาหมาหมาค้างหมาค้างทุบไปหนึ่งทีโอ้โหเมื่อกี้หมาค้างครับเมื่อกี้หมาค้างครับผมย่อยยับในหมัดเดียวแปดบาทมาหนึ่งทีครับผม ข้ายากซะเหลือเกินใช่ไหมข้าขอฆ่าเจ้าอีกหนึ่งทีแบม ไม่ตายฮะไม่ตายฮะขอไปโอ้เรียบร้อยโอ้โหครับผมก็ damage อยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบแปดล้านโอ้โห my god เดี๋ยวเราจัดทีมเต็มฮะไปตี แบบที่ไม่ต้อง boost damage ดูนะทีมเราเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ขนาดไหนนะฮะโอเค มาแทง top master นะครับผมนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลยเอานี่ไว้กลางดีกว่ามาตีไงเป็นคอเป็นคอเวลสิบแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะทุกคนแบบ ไม่ต้อง boost damage อะไรเลยนะครับ มาตีกับอันดับสองเลยฮะแห้วน้อยนะครับผมก็ทีม พี วี พี ของเขาอยู่ที่เก้าสิบหกล้านนะฮะมาลุยเลยครับ มาครับเรามาเริ่มเกมกันนะครับผมตีแบบจริงๆจังที่ไม่ boost damage บ้างนะครับผมจะ
受けてみろ。絶技。
รุนแรงขนาดไหนนี่เนี่ยแฟดโจมตีไปที่หนึ่งล้านห้าแสน damage ครับผมไป แล้วก็เป็นระเบิดจู่โจมครับผมบุกบุกปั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 กทุบไปฮะห้าสิบล้านนะผมโอ้โหแรงจัดอีกาซานายไปอีกหนึ่งทีครับผมนี่นี่ไงนี่ไงนี่แค่ตีแบบไล่ ulti นะครับผมมาดิเคาะไปหนึ่งทีฮะ มาครับ ฟินิกดิ่งเวหาของทางฝั่ง LUNG YUT ครับผมนี่ครับผมโอ้โหใส่เบ้าหน้าที่แฟดครับผมอีกาซานายทุบมาบ้างจังหวะนี้เจ็ดล้านสามแล้วก็ฮายาคูครับผมขวานสับยักษ์ในตำนานอันนี้ยังไม่ได้
早く早く殺そう。いいと思うよ。
ulti นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ ulti ของจริงนะครับผมมันเป็นแบบพลังของกลยุทธ์นะฮะนี่ไงไปหนึ่งทีครับผมแทง top master ครับผม
受けてみろ。
แสงแฟดของทางแฟดทางฝั่งนู้นบ้างครับผมเป็นฝั่งฝั่งของเฮลน้อยนะโอ้โหทีมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมทีม พี วี พี ของเขาอยู่ที่เก้าสิบหกล้านนะครับผมโคตรเยอะพลังโคตรเยอะโอ้โหหิ้วไปแล้วครับหิ้วแฟดไปแล้วมาแล้วครับผมขวานสับยักษ์ในตำนานอันตีไปจังหวะนี้โอ้โหเจ็ดสิบเก้าล้าน damage นะฮะโอ้โห โคตรแรงครับผมนี่แบบไม่ boost แบบไม่โอ้โหแต่แทงท็อปแรงกว่านะฮะแทงท็อปอยู่ที่เก้าสิบสองล้านนะมีการซาไนโอ้โหมีการซาไนครับผมสี่สิบสามล้านนะเคาะไปหนึ่งที มีแต่ตัวแรงแรงนะฮะมาแล้วครับผมขวานสับยักษ์ของทางฝั่งแห้วน้อยบ้างปืดปาดปาดโอ้โหธรรมดาครับผมไม่ได้เอาอาวุธอะไรมานะครับผมก็เป็นแบบ ตัวธรรมดาครับอาวุธธรรมดาสองดาวนะครับผมสำหรับแห้วน้อยฮะหมาเหล็กจู่โจมปาดไปครับผมทางฝั่ง LUNG YUT นะฮะปาดไปเรียบร้อยแล้วนี่เนี่ยแทงท็อปน้อยเคาะแทงท็อปน้อยเคาะครับทางฝั่งแห้วน้อยนี่ยังใช้เป็นเจ้าตัวกระบองเหล็กอยู่เลยนะครับผมระเบิดจู่โจมปึ๊บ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 ก็ให้โอ้โห พูดถึง ไอ ดี แห้วน้อยนะก็ไม่ได้ตาม meta สักเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่มีทางราชาซีฟู้ดก็ไม่มีนะแต่ก็ยืนอันดับสองอันดับสามในลานประลองได้นะครับผมแถมดันพลังไปถึงหนึ่งร้อยหนึ่งล้านด้วยนะครับผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะไปครับผมตีกันต่อเลยฮะจังหวะนี้ ตีกันไปฮะตีกันไปฮะทุกคนมานี่นี่สนามลูนสนามลูนเสร็จแล้วก็ฟินิกฟินิกฟินิกยัดไปดิฟินิกยัดไปดิหนึ่งทีโอ้โห อีกาซาไนครับผมปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักนี่ไงนี่ไง มาฮายาคูฮายาคู ปามเข้าไปครับผมโอ้โห อยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านนะฮะยี่สิบเอ็ดล้านแล้วก็เคาะไปเคาะไปฮะจังหวะนี้มามา มากระบองเหล็กตีธรรมดาครับผมไม่มีลูกไฟใช้ฮะกระบองเหล็กไม่มีลูกไฟใช้ LUNG YUT ก็ไม่มีลูกไฟใช้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะเข้าสู่ turn ที่สองเรียบร้อยแล้วนะฮะ
受けてみろ。
อือกิเทมิโดมา
絶技。
แบมไปหนึ่งทีครับผมสิบสี่ล้าน damage ฮะเออเฮ้ยโคตรแรงโคตรแรงระเบิดจู่โจม บุ้ม เรียบร้อยฮะไปกันต่อครับเลิศจู่โจมจู่โจมบ้าข้างปัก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 โบ๊ะเข้าให้ครับผมเป็นไล่ตีมาไล่ ulti ไปนะฮะมาเคาะไปครับแทงท็อปน้อยของผมเรียบร้อยเรียบร้อยครับล้มไปนอนนอนนอนไปล้มเรียบร้อยครับนี่ฟินิกดิกเวหาไปฮะ อีกาซาไนครับผม นี่ไง ฮายคูขวานสับยักษ์ใหญ่มาดูมาดูกันครับผมเจ็ดสิบห้าล้านหรือเปล่าไม่ใช่ฮะเจ็ดล้านห้าแสน damage
受けてみろ。絶技。
แสงแฟลชโจมตีนี่โอ้โหทางฝั่งนู้นก็ติดหลบหลีกดีเกินนะผมติดหลบหลีกดีเกินไปนะฮะมา มาไปกันต่อครับผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอฮิ้วเป็นไงแฟดโดนฮิ้วแล้วทา LUNG YUT ครับผมขวานสับยักษ์ของจริงแล้วทีนี้แปดปาดไปครับผมยี่สิบเอ็ดล้านครับโอ้โห ระเบิดจู่โจม บ้า อีกาซาไนครับผมนี่เคาะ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 ไปครับผมมา มาดิวะมาดิวะมีต่อยหน้าไปแทงท็อปแทงท็อปต่อยต่อยท้องไปเรียบร้อยตายตายแล้วลุกขึ้นมาใหม่ตายแล้วลุกขึ้นมาใหม่เออไม่เจ็บหรือไงไม่เจ็บหรือไงขวานสับยักษ์ใหญ่มาครับผมนี่อาวุธสองดาวอาวุธสองดาวครับนี่เคาะไป นี่เคาะไปหนึ่งทีมา มาโอ้โหโกเกสึครับยังใช้โกเกสึอยู่ด้วยนะครับผม ปาดไปครับผมสิบห้าล้าน เคาะไปก็เป็นอัศวินสายเลือดแล้วนะครับผมสายเลือดแล้วนะใช้เป็นของ เอช พี นะครับสำหรับอัศวินของ LUNG YUT นะครับผมระเบิดจู่โจมบึ๊บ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 ก็ง่ายครับผมเจ็ดล้านหกครับผมมีเคาะไปแทงท็อปตายต่อยท้องไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมกลับมาแฟดกลับมาแฟดกลับโดนพลังรุนแล้วก็กระบองเหล็กฟื้นขึ้นมาก็โดนฟีนิกซ์ดิ่งเวหาไปจังหวะนี้จังหวะนี้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ตามจู่โจมปึ๊กปักปึ๊กปักโบ๊ะเขาให้ครับผม มาหายาคูขวานสับยักษ์ใหญ่ครับผมขวานสับยักษ์ใหญ่ มาอีกาซานาย เรียบร้อยไม่ตายอะเคาะหน้า ต่อยกระบา เรียบร้อยติดไม่ดับฟื้นขึ้นมาใหม่ฟื้นขึ้นมาใหม่นี่เนี่ยเขาไปจิกเขาไปจิกต่อยหน้า ต่อยหน้า ยังไงเจ็บไหมเจ็บลุกขึ้นมาอีกลุกขึ้นมารับแข้งเอาตีธรรมดาครับผมไม่มีลูกไฟใช้แล้วฮะ เคาะไป สลับกันต่อยนะฮะเออมาปลดปลดมันขึ้นปลดแล้วมันปลดอะไรวะมันปลดอะไรวะมันปลดโล่หรือเปล่าครับ แบม มามา ไปกันต่อเลยจังหวะนี้ครับผมเรียบร้อยฮะจบเกมนะครับผมก็จบใน turn ที่สามนะครับผมเจอกับแพ้วน้อยนะก็ damage ที่ทำได้จริงๆแล้วมันก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านนะครับผมสำหรับในทีมลานประลองที่เราไม่ได้ boost damage นะแต่ถ้าเกิดเรา boost damage ก็สี่ร้อยกว่าล้านนะโอ้โหผมไม่เคยเอ่อเห็นตัวละครสายเลือดตัวไหน damage มันรุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลยนะก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากฝากด้วยนะฝากอยู่เรื่องนึงคือห้าดาวม่วงกับห้าดาวธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับผมอ่านในเกมแล้วผมงงเหลือเกินนะครับผมยังไงใครรู้หรือใครเล่นเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรที่มันผ่านมาก่อนเซิร์ฟ เอส อี เอ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าห้าดาวม่วงมันเพิ่มอะไรนะครับหรือถ้าไม่มีอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยก็แล้วกันนะครับผมยังไงวันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิป LUNG YUT ช่อง LUNG YUT ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย